สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูให้ทุกคนทานกันนะคะ เป็นนะคะราดหน้าทะเลค่ะ ง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอากระทะมาวางแบบนี้เทน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยเราจะเอากระเจียกระเทียมนะคะ ที่เรานะคะสับไปแล้วเอามาเจียวแบบนี้เลยค่ะ เจียวให้เขานะคะเหลืองๆนะคะ และเราค่อยเอาออกไปพักไว้นะคะ แล้วก็เราจะเอาน้ำมันนะคะ ที่เจียวกระเทียมนะคะ มาผัดกับเส้นใหญ่ของเราค่ะ เราจะได้ความหอมของกระเทียมนะคะ รสจะได้อร่อยค่ะ พอเรานะคะเจียวเสร็จเราก็เอาขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ ตามด้วยเราก็เอาเส้นใหญ่ของเรานะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมๆนะคะ ตามด้วยเราก็จะเปิดไฟให้แรงนิดนึงนะคะ เส้นของเรานะคะจะได้มีความไหม้นะคะ แล้วก็จะได้กลิ่นของความไหม้ แล้วก็จะได้อร่อยค่ะ เส้นใหญ่ของเรานะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่านะคะ เขาจะมีความไหม้นิดนึงนะคะ เวลาเราได้รับประทานจะได้อร่อยมากๆค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมกระเทียมเจียมมากๆค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ หอมมากๆค่ะนะคะ พอเราผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอผัดได้ที่แล้วนะคะ เราก็นะคะ จะเอาไปพักไว้ก่อนนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ มีความไหม้นิดนึงค่ะ เราเอาไปพักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็นะคะ จะมาผัดเอากระเทียมที่เราผัดนะคะ เราจะผัดนะคะ ผักคะน้าเราจะเอามาผัดกับกระเทียมก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็แครอทของเรานะคะ เอามาผัดก่อนนะคะ ผัดใส่กับกระเทียมเจียว และเราจะเปลี่ยนไปใส่หม้อนะคะ เพราะว่ากระทะของเราเล็กเกินไปค่ะ เราจะผัดให้ได้ความหอมของกระเทียมก่อนนะคะ พอหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาเปลี่ยนใส่หม้อค่ะนะคะ เพราะว่ากระทะของเราเล็กไป เราไม่สามารถใส่น้ำได้ เราก็จะเอามาใส่หม้อแบบนี้นะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะเทน้ำลงไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราผัดแบบนี้ก่อนนะคะ คะน้าของเรานะคะจะอร่อยนะคะ กรอบแล้วก็อร่อยหอมหวานค่ะนะคะ และได้ความหอมของกระเทียม กระเทียมเจียวของเรามากๆค่ะนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ รอให้เขาร้อนๆนะคะ พอร้อนได้ที่นะคะ ตามด้วยเราก็จะใส่นะคะ เครื่องปรุงนะคะ ที่เราผสมแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็คุลีคุลีคุลีนะคะ หรือว่าโคลนโคลนโคลนไปนะคะ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาสุกได้ที่ก่อนนะคะ เราค่อยใส่แป้งนะคะ ลงไปค่ะนะคะ เราก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วก็คุลีคุลีคุลีนะคะ โคลนโคลนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ เมนูราดหน้าทำง่ายแต่อร่อยทั้งครอบครัวค่ะ อร่อยมากๆ ไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรนะคะ แค่นี้ก็อร่อยสุดๆค่ะ นะคะ เราก็กรนๆไปเรื่อยๆค่ะนะคะ กรนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะ พอนะคะได้ที่แล้วเราก็จะเอากุ้งกับหมึกของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะนะคะ เราล้างน้ำสะอาดแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคลี่โคลี่นะคะ กลนๆแบบนี้เลยค่ะ ราดหน้าทะเลทำง่ายแต่อร่อย มากๆมากๆค่ะ นะคะ เราจะปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะนะคะ พอกุ้งหมึกเราสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งเท้าที่เรานะคะ ผสมแล้วใส่ลงไปแล้วก็กลนๆค่ะ เวลาเราใส่เราต้องแบบพยายามคนให้เร็วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนั้นแป้งของเราจะติดก้นหม้อแล้วก็จะไหม้ค่ะ เราก็ชนกลนแบบนี้เลยค่ะ โคลีโคลีแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ ราดหน้าทะเลค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ราดหน้าทะเลอร่อยอร่อยเลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นปิดไฟค่ะ เตรียมจานจัดเสิร์ฟเลยค่ะนะคะ เอาจานมาวางแบบนี้ก็เอาเส้นใหญ่ของเราที่เราผัดนะคะ เอามาวางใส่จานแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็นะคะ ตักนะคะ น้ำสต๊อกที่เราทำไว้แล้วนะคะ ราดหน้าราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆ มากๆ มากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ